สวัสดีครับปู่ล้มครับ
อ่า อ่าคุณลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มายามพี่น้อง <laughs> พี่น้องพาพี่น้องมายาม <laughs> ผู้โชคดีผู้โชคดีเอามาเบิ้ง
ครับ คอก คอกมันแคบเนี่ย
เอามาเบิ้งมาเบิ้งเอา เนี่ยว่าจังใดได้ห้องลูกเขาสิบตัวมันธรรมดาเด้
เอาลูกแล้วครับนั่น
ลูกแล้ว
ไปหันนอนอยู่
<laughs> มาเข้ามาเลยครับโอ้สีใช้ได้เลยโบออกเลย
บอก บอกละบอกลูกซ้ายม่านเมียนคอกให้เขาว่าท่านได้มาเขามาเมียนอยู่
โอ้มันธรรมดา เนี่ย ถ้าเป็นเคนย่าตัวก่อนแค่นี้แหละลูกนี่
ว่าเขาบอกครับ
เคนย่า เค ที แปดแปดแปดเท่านี้แหละนี่
พอ
แม่ก็ประมาณนี้แม่สำลีนะ จำได้ไหมสำลีเรา เนี่ยถูกป้อม นี่ครับใช้ได้เลยว่าย่องแต่เจ้าของเป็นผู้ไอ้ปูล้มข่อยก็ได้ บ้านในเจ้าของของผู้ของว่าเป็นไหน
หมอยามือเว้นนี่แล้วก็มา
เต้หมอยาวางไหนล่ะ
ครับโอ๊ย ดีแล้วพี่
<laughs>
โชคดีเลยแต่เนี่ยขันแม่นตัวแม่เป็นเงินไหมเลยเนี่ย
เออ นี่ครับแม่ขนาดนี้แหละครับพี่น้องครับอ้าวปูล้มมัดมัดแม่พอจังหน่อยเนี่ย
เข้าทางไหนครับ
อ้าวมันตื่นโอ้ ร่างกายดีมากหมอหมอปูล้มเนาะ สีพอออกเลย ให้เป็นระวังลื่นนะลูก
น้ำมันหล่นอ่างครับเข้ามาได้นะครับว่าเป็นยัง
เข้าไปได้เลย อ่า มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้เพื่อจะให้ลูกกินนมตัว อ่ะ
ผมบ้านให้กินหรอกครับคำผลละครับ
เต้ สีผมย่านมันคายออกสีออกบ่เนาะว่าบ่ออกเลยปูล้มแต่เลย
บ่ครับ
บ่ดำบ่เขาดำกูบ่นั่นตัวนี้ <laughs> เอาไปไหนบอกเพิ่นฟังดูแม่นี่เขาเป็นอะไรเป็นอะไรมาจากไหนงัวแม่งัวเฮา โอ
แม่แม่นี่ก็เป็นแม่ที่ทับผสมเองออกเองอยู่กับคอกเดียวครับ
้ ดูครับ ดูครับใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยใบใหญ่ นี่ครับใบใหญ่สไตล์ของแก่นทองฟาร์มครับใบใหญ่
ไอ้น้องคน คนกวด
ใบใหญ่ใบยาวก่อนอันดับแรก ถามว่ายาวว่ายาวถ้าเทียบกับแม่แล้วก็โอเคผมปูร่มว่า
ครับ
ถ้าเทียบกับแม่แล้วโอเคเลยนะครับนี่ อันนี้นะลูกโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออแข็งแรงดีจังวะ นี่ฮะ <laughs> แข็งแรงดีแข็งแรงดี นะฮะ ดูคุยกับพี่ไอ้หน่อยคุยพี่ไอ้หน่อยครับ ดำปิดเลยครับ
หมอยาเรามาเล่นโดนเติบ
ครับ คือพอเป๊ะเลย ปูลม
แล้วว่าสีบ่ถอดไปอย่างดอกครับระวานนะ
อืม ครับ
ผสมทีเดียวติดเลยครับเนี่ย
<laughs> คนโศกคนโศก เนี่ยมันมันอยากกินแล้วกินให้มันกินไปเรียกว่าอะไรดิ
ผมว่า มันบ่ทันได้กินหรอกครับเพราะว่าผม
เจ๊ มันเหรียญก้อนเดียว
ครับ แล้วกินว่างั้นบ่ายโมงนี่ไหมครับ
มานี่มามามาโอ้กินบางใบม่วงนี่
ครับ
โชว์หน่อยลูกแล้วจูเนียร์จูเนียร์แล้วจูเนียร์มา จูเนียร์มาจูเนียร์มาแล้ว
กล้วยเคนยาจูเนียร์
<laughs>
<laughs> จูเนียร์ครับ
กล้วยเคนยาจู
นี่ครับประมาณนี้นะครับถ้าเป็น เค ที แปดแปดแปดเคนย่าตัวก่อนประมาณนี้แต่หูเขา ตัวอย่างนี้นะครับ ใบใหญ่นะครับถือว่าใบใหญ่ใหญ่แบบปูล้มวา
ครับไงครับ
นี่ใบใหญ่นะ
หมอยาละว่าโอ้ย
ใบใหญ่ ใบใหญ่ดำทั้งใบนะครับใบดำทั้งใบ
แล้วว่าถ้าเป็นตัวแม่นี่โอ้ยเจ้าได้เงินแล้วนะ <laughs> ตัวผู้ก็ได้เงินนะครับ
ดำทั้งใบ <laughs> ตัวผูกก็จะได้กันละพูดนะ ตัวผูกก็จะได้กันละนี่พูดนะ แข็งแรงดีเนาะ เนี่ยสุดยอดลูกพ่อ สุดยอดลูกพ่อลูกพ่อ แม่เตี่ยมาแล้ววันนี้ข้าเป็นตัวแม่แม่เตี่ยมาจองแล้ว อ่าครับ นี่คือ อ่าซุปเปอร์เคนย่าจูเนียร์ครับพี่น้องครับ
แข็งแรงแล่นเล่นเลยครับเนี่ย
เนาะ
แล่นเล่นตั้งเมื่อวานเนี่ยครับ
แข็งแรงดีแข็งแรงดีแข็งแรงดีครับหนอกดี โตดี สีผมว่ามันสิออกปะเนาะวะดำก็เก่าปลบนี่
ครับ
ดำก็เมื่อนั้นอีก ครับ ดำกว่าเก่าดำกว่าเก่า แม่แค่นี้แหละครับ
ไง
อันนี้เป็นลูกตัวที่สิบแล้วปูลมเนาะ
ครับ
ครับ ลูกตัวที่สิบครับ คำคุ้นครับแม่เพิ่นนะ คำคุ้นครับ
โอ้หมายถึงหมายถึงเขาตั้งอะไรโอ้ลูกสี่ตัวแล้วเหรอคะพ่อ
ลูกเขาในตัวที่สิบแล้วครับนี่
ในคอกเนี่ยลูกเขานะครับนะ
ในคอกเนี่ย
นะครับ
ที่ตัวแดงตัวดำนั่นลูกของตัวนี้ครับ
สามสี่ตัวหาตัวอยู่หัน
โอ้ลูกเขา
อ่ะ
คือคุณ
อันนั้นก็เป็นหลานเขาตัวมุนรุ่นน้อยรุ่นใหญ่น่ะแม่ลูก
คูณหลาย
แข็งแรงเด้อแข็ง
เขา
อ่ะ
แรงเด้อ
นิสัยดีพอไหมครับคำคูณจะ
โอ้นิ่งๆนะขนาดเขาเป็นแม่ลูกอ่อน
สิไปนอนแล้วน่ะสิไปนอนอีกแล้ว
<laughs>
สิไปนอนอีกแล้ว
มาลงมามาโชว์หน่อยจูเนียร์มาโชว์หน่อยเร็ว
ไอ้ออกไปเรียนต้น
มาเล่นก่อนมาเล่นก่อนมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยี่ยมเลยวันนี้
ไปไปลูกไป ไปออกไปเล่นกันลูก
มาลงมามามา
ไปฝั่งนี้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 
<laughs> อ่าโอเคมามาลงมา
กินแล้ววิธีนอนอย่างเดียว
แข็งแรงดีครับ นี่ถ้าเกิดมาอย่างนี้สุดยอดแล้วคุณป้อม
ใช่ไหมคะ
ครับ
น่ารัก
หมอย่าไปไหนผ่านหรือบ่ผ่านซ้ำเนี่ย
ทานครับหมอยาว่า
ผ่านเนี่ยนะ เออ อ่านี่พี่น้องครับเบิ้งครับนี่แหละครับ ลูกไส้คุปเปอร์เคนยาตัวแรกครับพี่น้องครับตัวเนี้ย ตั้งซื้อไว้ตั้งแต่ละเอาจูเนียร์วะเอาจูเนียร์วะ
ยังไม่ได้ตั้งครับ ก็ยัน
เอาจูเนียร์น้ำก็ได้เด้อ
ได้บอกกันอยู่โอ๊ย
เคนยาจูเนียร์
เออ
หันแม่นหันแม่นแม่นั่นพานให้ผมน้ำน้องสันดอก
อืม
แม่นั่นที่แรกผมก็ใส่ หมอยาแม่นั่นมันใส่พอดำได้บ่ติดจักเสียเอาตัวอื่นมึงนุ่มรอบเดียว
อืม
เงียบไปซื่อๆเลยผมใส่แม่ผมผมก็ใส่
เนี่ยตัวเขาใหญ่ตัวถือว่าใหญ่ครับร่างกายดีมาก
ผมสั่งหมอยาแต่น้ำเชื่อแต่
ร่างกายดีมาก
ได้ยินข่าวว่าพอเราไปซื้อเอามาคนน่ะ
<laughs> ยิ่งข่าวเสือจอนไม่เชื่ออะไรสิ
ครับ เขาบอกหมอนั้นไม่ยากไม่ยากหรอกให้มันได้น้ำเชื่อก่อน
นั่นพี่ชายเขาค่ะพี่ชายเขาน่ะ พี่ชายเขานี่ตัวนี้นี่ครับลูกปลาเกียวเนี่ย
เกี่ยวใส่บุกครับนั่น หมอนั้นแล้ว เอาอย่างไม่ไว้ผมน่ะ
บ่ปลอมดอก ไอ้ผู้ล้มมันกับตัวดีตัวบ่
ครับ
แต่ว่าที่มันตัวห้องเฮานี่เดดีกว่านั้นคือคุ้มคุ้มไล่ได้
ครับ
ของเขามันไล่
คิดเบื้องป้องนะครับมันออกมามันหลุดออกไปพวกข้างล่างได้จังใดนั่นน่ะ
ตัวน้อยน่ะตัวนั้นสิเออ
ครับตัวเนี่ย มันตัวน้อยหลาย
ตัวน้อยดิ ตัวน้อยละ
ขนาดตอน ออกมาพ่นหน้าหน้าเอิ้นอยู่ร่องน้ำเพิ่นหัว
ครับ
อันนี้ผมนั่งซอยดึงตั้งว่าสามเที่ยวผมเศร้าเมื่อย
<laughs>
คนกับอ้วนดึงว่าออกลูก
อืมกินนมไม่ดี
กินนมแล้วเขาอยากกินเองแล้ว
นมดีใช่ไหมคะ
นมดีครับเนี่ยนี่คือพัดนมผ่านเลย แต่ท่านมันบริเวณหกสิบตัวดอกคุณป้อม
อืม
ถ้า
เนาะ
ถ้าแม่ไม่ดีนมไม่ดีไม่อยู่ได้ขนาดนี้หรอกครับ
เนาะลองเนาะ
ลูกชุดแรก
แม่เขาเป็นลูกก้านกล้วย
ชุดลูก ลูกชุดแรกเขาซิเบิลตัวเมียหมดทั้งสี่ตัวเลยครับชุดแรก
อื ม
พอมาชุดหลังนี่สิเป็นสลับ นี่สิมาเริ่มเบิ้ลอีกแล้วครับเนี่ย
นั่นแหละพี่ชายเขา
ตัวนั่นตัวผู้แล้วก็มานี่ตัวผู้อีกแล้วครับเนี่ย
ถ้าเป็นตัวเมียอยู่แก่นทองฟาร์มทันทีแล้วนี่
ผมรุ่นผมรุ่นเป็นตัวเมีย
<laughs>
อุ้มกลับบ้าน
แต่เมื่อสิผสมป่ะ
เอออุ้มกลับบ้านเลยอุ้มกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
อืมเอาแม่เฒ่าคนไปเลี้ยงน้ำเลย
ผมรุ่นตัวเมียแต่มือผสมป่ะ
ย่ายผ่านไหมลูกเนี่ย สวยไหม
น่ารักนะ
สวยเลยนั่นเนี่ย
เพราะว่าหูแม่เขาซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับพอทรงลูกดีเลยครับเนี่ย แต่ผมก็เลี้ยงมาผมก็เบิ่งแต่ผมก็เลี้ยงวัวเถานี่เนาะ ก็ถือว่ามันทรงลูกดีครับเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้เลี้ยงหูแบบจังซี่ผมเลี้ยงหูรุ่นนี้
อันเกิดมาซุ้มเกิดมาซุ้มไอ้ทีมันมีหูทำนี่สักตัวบ่ตัวก้อนๆนี่ขนาดนี้บ่เกิดไม่ไม่แรกเกิด
บอกครับเนี่ยรุ่นนั่นน่ะรุ่นลูกเขามิอันลูกตัวอันนี้ตัวที่สามเขานะแม่แดงนะครับ
อืม แรกเกิดว่ามีหูทำนี่มันตัวตัวบ่
ครับ
มันสิประเมินได้บ่เป็นหยังดอก พี่น้องเกษตรกร
เพราะว่าตั้งตั้งตัวลูกเค้นไอ้ลูกปลาเกียวนะครับออกมากับหูบะทอตัวนี้
อืม
ตัวนี้เยอะกว่า
ครับ
ท่านหมอยาแล้วว่าโอ้ถ้าเป็นตัวเมียจะเป็นเงินแล้วพี่ <laughs> แล้วผูกกับเป็นเงินละ
ดำทั้งใบ ดำทั้งใบครูป้อมครับ หูดำทั้งใบครับ เบิ่งเลยครับ หน้าตาคือพอข้างเนาะ
ครับ
คือพอเลยครับบาน
ตาหวาน
ตาหวานคือพอเลยครับ เออสุดยอดเลยลูก
ถ้าขาเรายืดตรงนี้แล้วก็แห้งสีสูงก็เก้าอีก
ครับ นี่ยังไม่ยังไม่ได้ดูน้ำเหลืองสามวัน อันนี้อายุสองวันสามวันนี่เนาะมือนี้เนาะ
ครับมื้อนี้มื้อที่สามครับ
วันนี้เป็นวันที่สามครับวันที่สามถ้าได้อาทิตย์หนึ่งขาก็จะเหยียดขึ้นครับ ขาพวกนี้เขาเหยียดขึ้น เหยียดขึ้นก็จะสูงขึ้นอีก เอานอนแล้ว
เอาเอาเอา
<laughs> เอาเลย
<laughs>
เอา
เอาเลยเนี่ยดูท่านอนเขาครับ โอ้ยซุปเปอร์เคนยาหน่อยเอ้ย
น่ารัก โอ้ยถ้ามิชิโน่กับจูเนียร์มาเห็นโอ้โห
<laughs>
วิ่งกอดแน่เลย
หมอยาแล้วมาจับแล้วก็ใบมันก็เป็นใบอ่อนครับ
ไหนอ่อนเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
อ่อนยังคงความอ่อนนิ่มไว้อยู่ ครับคงความอ่อนนิ่มไว้อยู่
เลี้ยงแม่พุ่นอีกไว้บอกกันกับหมอแล้วพุ่นที่ทั้งนอกว่า
เออเอาเด้อ <laughs> เอาเด้ออย่าพลาดเด้อบัดนี้เด้อ
เหลือเหลืออยู่แม่นั่นว่าได้ทับน้ำโม
เออ อย่าให้พลาดอย่าให้พลาด
อย่าเพิ่งนอนโชว์ตัวก่อน
มามามา
ซี เอฟ ซี อยากเห็น
เอฟซีอยากเห็นลูกมาเออคนน่ะ อืมนี่ อาทิตย์หนึ่งก็แข็งกว่านี้ อันนี้เพิ่งสามวัน
นี่ก็ถือว่าขึ้นเยอะแล้วครับเนี่ย
ขึ้นเยอะ
เมื่อเนี่ย
ขึ้นเยอะเลยครับ กระบาลใช้ได้เลยมาเลยแล้วก็ดั้งกรีบกิ๊บนะ
หมอยาแล้วว่าหัวได้พอคักๆเลยครับ
ขอบปาก แมนครับ ขอบปากเล็กๆลักษณะอินดูบราซิล ขอบปากเล็กดำทั้งใบดำทั้งใบไม่เนี่ยหรอก <laughs> พอแล้วครับพอแล้วครับไม่เอาหรอกครับบ่ไปน้ำดอก เดี๋ยวจะมาเอาไหมให้มาไหมมาเอาไหมดอก
ทำความหล่อเฉยๆทำความหล่อเฉย
บ่มีด่างมีหยังมีแต่ปานน้อยเดียว มีปานหน่อยเดียวหมอยาแล้วก็
ปานอยู่ด้านขวา ปานเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้
แล้วบ่เอาดอกลูก
สวยแรงๆเออดีใจนะ
คือตรงแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับแค่ตัวนี้ที่เดียวครับปานตรงนี้ที่เดียว ไม่มีกะไม่มีด่างเลย
เตรียมแต่สินอน
ปิด อืมได้สามวัน
ลุกมาเล่นแป๊บนึงแล้วแกก็แกก็นอนนะครับผมก็บ่ค่อยได้มาสนใจ เขากินนมแล้วผมก็ปล่อยเขาอยู่นี่
ได้ตัวนี้ชื่นใจไหมปู่
ครับ
<laughs>
เลี้ยงเลี้ยงวัวแล้วก็ลุ้นลูกวัวครับ
อ่าเนาะ พอได้ดั่งใจก็ชื่นใจเนาะ
ครับ กับช่วงตอนผสมนะโอ้ยตอนทับดิหายใจบ่อิ่ม <laughs> น้ำเดซี่ได้เป็นลูกวัว
ติดบ่ติดเนาะดิ
ครับ
อืม
แต่แม่นี้เขาทีเดียวติดผ่านเลย
โอ้โห
งัวคำงัวคุณเล่างัวลูกสิบตัวหรือว่าธรรมดานะครับ
เอากินบ่
ไม่มีผู้ใดเลี้ยงได้ผมไม่เคยเลี้ยงงัวได้ลูกสิบตัวจักเสีย
ได้เต็มที่เท่าไหร่คะ
ก็สามตัวนี่ได้อยู่ฮะ
แล้วยังหวานหิวเหรอ
สามตัวนี่ได้อยู่
ยังไม่หิว นี่แต่สิเล่นซื่อ
แค่ดึงเล่นเฉยๆใช่ไหม
ๆครับ พุ่นละหกโมงกว่าๆพุ่นละครับ ผมจังเสกิน
ก็มีสำลีนะแม่แม่เคนย่าตัวก่อนนะ
ค่ะ
เราได้ลูกสามตัวอยู่ตัวเรา
ผมให้
มีเคนย่ามีตัวเทาตัวหนึ่งแล้วก็มีทองเอก แต่ทองเอกก็ตายสักนะ เคนย่าตายทองเอกก็ตายตาม
คันสิเปลี่ยนเขาออกก็บ่รู้ว่าซื้อซื้อซื้อเอาตัวใหม่มาไม่รู้นิสัยเขาหรอกครับ เวลาเลี้ยง จังผมบ่อยู่จั่งซี้แม่เลาก็สิเบิ่งเลาก็เบิ่งบ่ได้ <laughs> ย้าน
อื ม
นี่อันนี้เบิ่งได้ทุกคนเลยมั้ย
ครับ
นิสัยดี
แต่พ่อบ่ได้กับแม่แดงน่ะ กับพ่อนี่มันไล่ต่ำอย่างเดียว
อืม
มีชอบใจไม่ชอบใจ มันรู้ใจกันใช่ไหมคะ
โครงสร้างดีโครงสร้างดีสีดี อ่าถ่ายไปพี่บีถ่ายพอยัง
เอาหลานสาวเขาบ่เอาน้ำมาให้กินเนาะบัดทีเนี่ย
บ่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 ยากบ่ยากบ่ยากมายาม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ให้ปู่ลมพาชมวัวในคอกก็ได้ค่ะพ่อ
เพิ่น เออ อ่ะ
ครับ
คุณลมพาแนะนำที่ลูกลูกแม่นี่ชื่ออะไรนะ
พริกไทยครับ
เออพริกไทยอ่ะแม่ลูกลูกพริกไทยมีตัวไหนบ้าง
ใช่ แม่พริกไทยพ่อ
ลูกพริกไทยมีใบเตยตัวดำตัวแรกลูกตัวแรก
เบียร์
อ่าอ่าเชิญเลย
เขาครับ
อืมค่ะเชิญค่ะ
เชิญพาคุณป้อมพาเชิญชมเลย พี่น้องมายามหมดเนี่ย ใบใหญ่
เนี่ยครับ ลูกปลาเกียวไอ้ลูก ตัวปลาเกียวเนี่ยยังว่าออกมายังไม่ให้
หยิกไปเรื่อยถ้าเป็นมาอย่างนี้มันหยิกอยู่แล้ว
เท่าตัวนี้เลยครับ
เออเกี่ยว
อันนี้ลูกเขาตัวที่สองไอ้ตัวที่สามครับ
ใบใหญ่ขึ้น
ลูกแม่พริกไทย
ครับ ลูกแม่พริกไทยนี่ตัวแรก ลูกตัวแรก อันนี้เป็นลูกแดงเชียงใหม่
ใช้ได้เลย
อันนี้ลูกทองดีครับ
นึกว่าสีมันจะถอดออกมาไม่ไม่ถอดแล้วขนาดนี้
แล้วก็แม่เดะ
ไป
<laughs> ไม่ไม่เฮ็ดครับ ไม่ทำครับมาทำบาม
ระวังลื่นนะลูก
แล้วก็แม่แดงผสมบามันนี่กับลูกเขาครับเนี่ย ลูกพริกไทยเนี่ย พี่น้องเขาแล้วครับนั่นไอ้ตัวผู้ ตัวเมียตัวนี้แล้วก็ตัวผู้
<laughs>
ลูกพริกไทย
ลูกเขาอยู่กี่ตัวอยู่ตรงนี้กี่ตัว
ตอนนี้เหลืออยู่
หนึ่งสอง
สี่ สี่ตัวห้าตัวครับ
สี่ตัวนี้นะตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะนี่ลูกทองดีนะเนี่ย
ครับ นั่นคู่นั่นกับแมน
ครับ
นี่แล้วก็นั่นครับ
ทองดีลูกทองดีในลูกตัวแล้วเนี่ย
ท้องดีนี่ได้ลูก หกโตแล้วครับสี่โตหา
แม
หาโต่
นคักอยู่เลยเจ้าเนี่ยเนาะ
หาตัวนี้ครับเนี่ยหกโตท้องครับ
คักอยู่เนาะ <laughs> อย่างว่าแต่ละตัวเนี่ยโอ้ เนี่ยลูกลูกลูกพี่ไทยตั้งหลายตัวอยู่ตั้งสี่ตัว
แล้วก็ เหลืออยู่นี่สี่ตัวเราก็ขายไปอีก แล้วก็เป็นลำปีไปตัวหนึ่ง
เออ
ปีลำปีเข้ามาเป็นก้อนบ้านเขาเลยครับ
เออ นี่เลี้ยงว่า ก็ได้เลี้ยงยากกระดอกกระเดียดอก ดีก็ขายข้าวเจ้ากันแล้วกันแม่นบ่ ดีก็เห็นหน้าขายข้าวเจ้านี่เลี้ยงว่า
ครับ
นี่ลูกปลาเกียวครับนี่ป้อมนี่ลูกปลาเกียว
นี่แหละออกมาหลุดป้องนั่นไปได้ครับนะ
<laughs> ลูกชายปลาเกียวงัว
ออกบ่บ่รู้ซ้ำว่าเขาออกนะครับนะหน้า หน้าเอ้างัวน้อยแหกคอกคนนั้น <laughs> งัวน้อยแหกคอก ส่วนส่วนตัวสองตัวนั่นก็คือลูก ตัวแดงนั่นลูกของแม่แดงนะครับ
เออ
ตัวนี้ลูกของใบเตยแม่ดำนะครับ
อืม
ส่วนตัวนั้นก็ลูกของแม่แดงครับ
จะได้เงินอีกหลายอยู่ เดี๋ยวเดือน หญ้าอ่อนปงแล้วก็เดือนพฤษภามิถุนามาขึ้นว่า
ครับ
สองสามเดือนนี่ขึ้น สองสามเดือนนี่ขึ้นว่า อ้วนพอดีหญ้าโอ้แต่ว่าสะออนหญ้านะปูล้มไม่ได้หญ้ามาใส่หลายนะ
อันนี้อยู่อยู่น้าเนี่ยครับ แต่พอดี ให้เพิ่นรื้อแมคเอาแมคโครไปรื้อป่ายูคา
เออ
บัดนี้เพิ่นก็สิได้รื้อสิได้ปลูกใหม่หมดเลยครับ บัดนี้
โอ้
รื้อใหม่หมดเลย
เจ้คือทั้งปลาเล่นปะ
ครับ มันมีอยู่ปลูกหญ้าไว้หญ้าขนไว้สองไร่
ครับ
บัดทีนี้รถแมคโครเพิ่นมาปรับที่ให้เพิ่นรื้อรื้อป่ายูคาอยู่ครับมื้อเนี่ย
ครับ
สิได้ปลูกใหม่แล้วครับป่าหญ้าเพิ่นก็สิรื้อทิ้ง
<laughs> เอา มาเยี่ยมมายามอันนี้คอกงัวคอกงัวหลัก ตำบลสองสามหมอเฮาก็มีคอกงัวตัวนี้คอกงัวนี่หลายก็มูเลย
เลี้ยงอ้วนพออขวัญไทยแล้วก็จมให้
เออตัวนี้ท้องยังก่อนเนี่ย
ท่องแล้วครับ
ท้องตัวไหนไป
ผมว่ามันแดงเพิ่มโชคอะครับ
อืมครับครับครับ
หมอยาเรามาใส่ให้
อ่า เออ
ตอนแรกเลี้ยงกันไว้ว่าสิเอา เข็นยาขึ้นกันเนี่ยนะครับ วันนี้จังไหนบุ้มมันน้ำเชื่อแล้ววานเนี่ยมี
โอ้ <laughs> เอา
น้ำเชื้อผมบ่ทันไปเอาอยู่
รอบหน้าก็ได้ดอกยังค่อยใส่
ครับ
บ่เป็นหยัง
พู้น ตัวพู้นผมสิใส่
ใส่ตัวไหนเสียใส่ตัวไป
แม่แดงพู้นครับ ย่างอยู่ห้อง
แม่ข้างในติ
ครับ
โอ้ผ่านตัวนั้นลูกตัวไหนเนอะ
เพิ่นว่าเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อไอ้อ๋อซื้อเน่าน่ะไอ้นั่นมาติ
ผม ครับซื้อนำไอ้โด่งต่อมา
เออดงๆครับเอาโทรศัพท์เสือไปว่าคือยังผ่านลูกแล้ว
ลูก เลาเนี่ยครับเนี่ย ลูกเขาอะ
โอ้ได้ลูกมานำติ
ครับ
แม่ลูกซื้อมาเท่าไหร่ก็
หกหมื่นกว่า
อืมลูกแม่ลูกผู้เนี่ย
นั่นน่ะลูกปลาเกียวน่ะครับ
ลูกลูกผู้แต่
ค บ่อตัว อั่น ที่สามอะครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่เนี่ย
ลูกแม่ครับ
โอ้พอซื้อเท่าไหร่นะ
อันนี้ สองหมื่นเจ็ด นะครับ ลูกมัน
เออพอซื้อพอซื้อหกหมื่นหกหมื่นเท่าไหร่
ทั้งแม่ อันนั้น สามหมื่นห้า อันนี้ สองหมื่นเจ็ด ครับ
เป็นหกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง ครับ
เออพอซื้อพอซื้อครับพอซื้อพอซื้อพี่น้องมันจะได้แมงงัวนะครับตรงนี้หนังหนาๆไซส์ใหญ่ครับเนี่ยงัวสาวครับแม่มันขึ้นไป
แม่พ่อส่ง
เริ่มแล้วครับ หมอยาว่าก็ใกล้แล้วครับเพราะว่ากิมเข้ายานแล้วครับ
เริ่มขึ้น เออ เออแต่ว่าจะให้ไอ้ดีไปไกลแล้วนี่ <laughs> แทงบอออกตัวนี่ออกแล้วนะงัวอยู่นี่บ่ได้ซื้อแล้วเป็นงัวงัวหลอกของหมดแล้ว
<laughs> ครับ มีแต่นี่ล่ะมีแต่
มีแต่กำไร
มีแต่คู่นี้ล่ะครับครับ
ว่าจะซื้อไหมเนี่ยบ่ ซื้อไม่ก็ถือซื้อไม่ก็ถือ
ก็
ครับ
<chuckles>
ขายได้ปีละหลายมาได้ล่ะโอ้ทุกพี่น้องฟังดูพี่น้องถ่ายทอดสดอยู่เด้เนี่ย
อืม ช่วงนี้ยังบ่ทันค่อยได้ขายครับ ขายแต่ตัวผู้
เนี่ยได้
ตัวเมียเก็บไว้ครับ <chuckles>
ได้ปีละหลายมาได้ซ้ำตัวผู้
ก็จั่งปีที่แล้วก็ได้ มันก็เริ่มลงเนาะครับ ปีที่แล้วได้แสนกว่าอยู่
แน่ได้แสนกว่าบาทอยู่
ครับ
แน่เราตัวผู้จังสิขายจังไดนี่ตัวผู้นี่
ตัวผู้ช่วงนี้เพิ่น หมอ พ่อค้าเพิ่นว่าเพิ่น
คนไหนบาทตัวนี้
ยังบ่ทันได้ตีราคาครับ
เนี่ย
เพิ่นว่ามันถูก
ถ้ามาทุกปีก็แสนกว่าบาทยุ่นบ่
เพิ่นว่ามันบ่อ้วน ครับ
หลายๆก็ให้ขายข้าวเจ้ากันแล้วกันละเตี้ยข่อยรถเลี้ยงงัวพี่น้องผู้ใดขายเขาได้พอแสนในแต่ละปีมีบ่เอาบ้านเฮาถามบ่มีบ่
<chuckles> มีพันเพิ่นเฮ็ดนาหลาย
โอ้น่าหลายอันเนาะ
<laughs> นาหลายครับ
เฮาก็เฮ็ดซ้ำนี่เนาะ
ครับ
เฮ็ดซ้ำนี่หน่อยๆซ้ำนี่ตัดหญ้าเช้าแลงอย่างเก่งเดี๋ยวปีละแสนกว่าบาทอยู่
ครับ จั่งปีนี้ก็ขายไปสองตัว ปิ งัวมันถูกคักก็ได้อยู่ห้าหมื่น
อืมหามึงกับใครเอาหมดปู่เรามา
ครับ
อันนี้เลี้ยงวัวมาไอ้มาตั้งแต่พร้อมกันครูป้อมเนี่ยเลี้ยงมายี่สิบกว่าปีแล้วนะอยู่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้ผสมตัว
อันนั้นมันมักแกล้งตัวน้อยครับเนี่ย มักแกล้งเขาเนี่ย
จังสี่เด้เปิดเป็นราคาไหนเท่าเนี่ย
ตอนนั้นเจ้าของเพิ่นมาให้ผมแล้วผมบ่เอา เพิ่นให้แสน หมอยาเจ้าคือบ่ให้เพิ่นไปโลด ผมอยากเอาไว้ก่อน
ไอ้ลูก
ตอนเลาได้สี่เดือนน่ะครับ
ลูกตัวไหนตัวนี้
ลูกซุปเปอร์เฮง
โอ้
เพิ่นว่า อั่น เจ้าของเพิ่นที่พอเจ้าของ
อืมอืม
มาว่าเสี่ยเพิ่นให้มาถามว่า
อืม
เจ้าขายบ่พี่ โอ๊ย ผมเอาไว้ก่อนซั้นดอก
เออ
แม่วัวผมน้อย ผมไว้ท่ารุ่นลูกวัวซั้นดอก
<laughs> บ่ขายคือได้กำไรได้กำไรในตัวอยู่แล้ว
ครับ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ให้ผมก่อนซั้นดอก
เออ
คันผมขายผมบ่ไปซื้อข้าว ผมคือสิบ่ซื้อข้าวดอก ซั้นดอก
<laughs> นี่ขนาดลูกทองดีไม่ใช่ธรรมดาเนาะแม่แม่พริกไทยเนาะ ดีเลยมันตะกี้ขายซื้อกำบัตตั้งว่าสองแสนเลยเนี่ย เอาเลี้ยงไปเลี้ยงไปแล้วก็ขึ้น
หมอนั้น ผมไปผมไปเกี่ยวหญ้าไปพ้อโปสเตอร์อยู่เถียงนาเพิ่น
อืม
เอ้า วัวตัวนี้คืองามแท้ โทรหาหมอนั้นเจ้าไปหาน้ำเชื้อให้ผมแหน่มันมันแพงเด้อปูล้ม แพงก็เอาขอให้ได้น้ำเชื้อมาซะ
<laughs> ต้องดีติดตอนนั้น
ครับ
เออ ต้องดีต้องดี
เอามามาทับได้สองตัว ใส่ย้ายเขา ย้ายเขานั่นได้ลูกตัวผู้
ย้ายไปถึงแม่ตัวนี้เห็นบ่
ครับแม่ของแม่ตัวเนี้ยครับ
อืมเพิ่นแม่เพิ่นเป็นลูกตัวเองมันตัว แม่พริกไทยน่ะ
แม่พริกไทยนี่มันเป็นงัวทับพ่อพ่อบ้านนะครับ
อ๋อ
แต่ของเพิ่นมันเป็นเพิ่นว่าเป็นลูกบอย
เออ
ลูกสายเออลูกสายบอยอะครับ
<laughs> อ่ะ อ่ะ มา ระวังหน่อยลูกระวังหน่อยให้ปูลมไปก่อน
ให้ลบลูก
หน้าดีตัวนี้เนาะ
ลบ
ก้านดินก้านดีลูกตัวอะไรก่อน
ลูกแดงเชียงใหม่ครับ
มาเริ่มเลยอ่ะ
ลูกแดงเชียงใหม่เนาะมันนะบอกฟังแล้วเนาะ
ครับ
อ้าว
มาเริ่มเลย
นี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งครับคอกเลี้ยงวัวของปูร่มครับ อย่างหน่อยๆก็ได้ปีละห้าหกหมื่นปีละแสนขึ้นก็มีเนาะปูร่มเนาะ
ครับได้อยู่ครับ
ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผู้ใดคิดสิบ่อยากเลี้ยงวัวผมว่าบ่ได้ลำบากคือให้เฮ็ดให้หน้าได้ครับ
เอาเป็นทุนไว้ให้หลานเรียน
หลานก็เรียน
ครับ
ก็ขายงัวส่งหลานเรียน
ครับ
ครับนี่คือคือเวียกของครอบครัว สร้างรายได้บ่เดือบ่ต้องลำบากยากแค้นปานใดครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นเงินฝากให้หลาน ให้ลูกให้หลานครับ
เอา <laughs> มื้อนี้มา มายามพริกไทยมายามลูกชายซุปเปอร์เคนย่าเอาผู้ล้มเว้าความรู้สึกสุขพี่ให้พี่น้องฟังดูรู้สึกจังได
ดีสวัสดีครับ
เว้าชัดๆเด้อมื้อนี้เอา
ปูล้มครับ ดีใจหลายงาม <laughs> ถึงใจครับ
ผ่านบ่ผู้ล้มผ่านบ่
ผ่านครับให้ให้ผ่าน กดไลค์เลยครับ
<laughs> ครับผมครับ เอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆ
เพราะว่าจัง จังกันไอ้เขาออกมากับว่าถึงขนาดนี้
ครับ
ถือว่าพ่อเขาทรงลูกดีมากเลยครับ
อืม
คิดเบิ่งไอ้เขาออกไปนอกหัวพุ่นนะ
ครับ เอาเอาไปวางว่ายุคเดียวกัน
มือคลอดมันหลุดป้อง
ยุคเดียวกันหมายถึงปลาเกียวเนาะ
ครับ
ครับซุปเปอร์เคนย่าเป็นยุคยุคเดียวกันซุมนี้ก็บ่ไรเพิ่นดอกเพราะมันว่ายุคเก่าไอ้ลูกท้องดีแน่ลูกแดงเชียงใหม่แน่นบ่
ครับ
อันนั้นเป็นงัวยุคเก่าแต่ว่าคันเทียบรุ่นก็คือลูกปลาเกียวกับลูกซุปเปอร์เคนย่าใส่กัน
ครับ
สองตัวเนี่ยสองตัวนี่ออกมาแล้วเป็นไหน
เคนยาให้ลูกดีมากเลยครับ
อ๋อครับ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  เอานี่เป็นตัวแรก อ่าเพื่อนนั่นเพื่อนที่ใส่ซุปเปอร์เคนย่าอีกว่าซั่นว่า <laughs> เอาฝากปูล้มเด้อมาจากไหนพี่น้องมากติภามายามอีกทีนึงครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> แกล้งดีเนาะ เนี่ยสุดยอดลูกพ่อ สุดยอดลูกพ่อลูกพ่อ <laughs> ไอเตี่ยมาแล้ววันนี้ข้าเป็นตัวแม่
<laughs>
ไอเตี่ยมาจองแล้ว <laughs> ครับ